ใครจะคิดว่าแค่ฟันล่างคร่อมฟันบนจะทำให้ยิ้มดูเอียงได้ขนาดนี้ เคสนี้น้องมาด้วยฟันล่างคร่อมฟันบนบางส่วน ดูในปากก็จะประมาณนี้นะคะ สังเกตว่าฟันด้านล่างเนี่ยมันเอียงงุ้มมาด้านนี้ด้วย จะบอกว่าใครที่มีอาการผิดปกติแบบนี้ยิ่งมาเร็วยิ่งดีนะคะ เพราะถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเราก็จะเคี้ยวเอียงไปเรื่อยๆ และการที่เราเคี้ยวเอียงเรื่อยๆค่ะ จะทำให้โครงหน้าขากรรไกรเราอะมันไม่เท่ากัน จนสุดท้ายเนี่ยโครงขากรรไกรเรามันก็จะเบี้ยวไปตลอด เคสนี้นะก็แก้ความผิดปกติของการสบฟันด้านหน้านะคะ ให้มันแบบสามารถสบกันได้ปกติ ใช้หมุดร่วมด้วยเนาะ ซึ่งพอแก้แล้วนะคะ ความผิดปกติในการที่ฟันสบกันนะคะ ก็คือหายไปแล้ว สังเกตเห็นว่า ฟันที่ตอนแรกอะ่ะมันเอียงมาด้านนี้ค่ะ ได้รับการแก้ไขให้มันตรงขึ้นด้วย รูปนี้ใช้เวลาประมาณ แปด เดือน รอยยิ้มของน้องหลังจากจัดไป แปด เดือนก็จะดูเอียงน้อยลง เพราะว่าฟันมันไม่เอียงแล้ว แต่การจัดฟันเฉยๆเนี่ยก็ตอบยากนะคะ ว่าโครงหน้าขากรรไกรจะดีขึ้นไหมต้องดูเป็นเคสไปค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าใครมีความผิดปกติแบบนี้รีบหาเวลาไปหาทันตแพทย์กันนะคะ และเช่นเดิมค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาปรึกษาที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ สามารถไปได้ทั้งสองสาขาเลย สาขาขอนแก่นปากซอยรอแปดค่ะ ส่วนสาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด mrt แยกติวานนท์ทางออกสาม แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะ ถ้าเกิดใครสะดวกบ้านเขียวนะคะ สามารถกดตาม ไอ ดี นี้ไปได้เลย หรือถ้าเกิดใครอยากติดต่อช่องทางอื่นๆ ในช่องทาง TikTok น่าจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ส่วนช่องทางอื่นๆนะจะแปะช่องทางการติดต่อมาให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ